สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยยัน ชุมนุม 19 กันยายนถูกกฎหมาย เหมือนกรณีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีม็อบกปปส.นายกสมาคมทนายความเทียบกรณีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีม็อบกปปส.ยันการชุมนุมม็อบปลดแอกถูกกฎหมาย ยกหลักคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เคยวินิจฉัยการชุมนุมกปปส.ทำได้ เทียบเคียงประชาชนปลดแอก ชี้เป็นการชุมนุมต่อต้านเผด็จการ ไม่ไว้ใจการบริหารประยุทธ์ นายนรินท์พงศ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก นักเรียนและนักศึกษาในวันที่ 19 กันยายน 2563 นี้ เพื่อเรียกร้อง 1. หยุดคุกคามประชาชน 2. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และ 3. ยุบสภาภายใต้กติกาที่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งมีผู้กล่าวหาว่าจะเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขัดรัฐธรรมนูญนั้น สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยขอชี้แจงว่าการชุมนุมทางการเมืองของประชาชนในอดีต เคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นบรรทัดฐาน คือในกรณีปี 2556 ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำกลุ่มกปปส.ได้ชุมนุมบริเวณถนนราชดำเนิน โดยมีการปิดเส้นทางการจราจรบนถนนราชดำเนิน จากแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีการเคลื่อนขบวนปิดล้อมและบุกยึดสถานที่ราชการสถานที่เอกชนและรัฐวิสาหกิจต่างๆ รวมทั้งได้ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาล โดยประกาศผ่านสื่อมวลชนว่าจะยึดอำนาจการปกครองให้กลับมาเป็นของประชาชน เพื่อจะได้เปลี่ยนแปลงประเทศสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย โดยนายกิตติอธินันท์ กรรมการบริหาร ได้เคยยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า การชุมนุมของนายสุเทพกับพวกดังกล่าว เป็นการกระทำที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 และมาตรา 68 วรรค 1 และเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นการละเมิดต่อกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย โดยมีมติเสียงข้างมาก 6-3 เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.เป็นการใช้เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเพื่อแสดงเจตนารมณ์ทางการเมือง โดยมีเหตุผลมาจากความไม่ไว้วางใจในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล อันถือเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ และเป็นการเรียกร้องและแสดงพลังด้วยการสนับสนุนของประชาชนจำนวนมาก ประกอบกับสถานการณ์ตามคำร้องได้พัฒนาไปสู่การยุบสภาและเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วจึงยังไม่มีมูลกรณีตามคำร้องดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัยนั้น สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยจึงเห็นว่าในการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกนักเรียนนักศึกษาเยาวชนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 กันยายนนี้ซึ่งเป็นการต่อต้านเผด็จการเพื่อเรียกร้องให้หยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่และยุบสภาโดยประชาชนจำนวนมากที่ไม่ไว้วางใจการบริหารประเทศของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเป็นการชุมนุมและใช้สิทธิเรียกร้องตามเสรีภาพที่กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญโดยเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธแล้วย่อมต้องได้รับความคุ้มครองทั้งตามหลักกฎหมายสากลรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นบรรทัดฐานกรณีกปปส.ไว้เช่นเดียวกัน สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยจึงขอให้รัฐบาลและผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเคารพการใช้สิทธิเสรีภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมในครั้งนี้เช่นเดียวกันกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคยเรียกร้องทางการเมืองในอดีตทุกกลุ่มโดยเสมอภาคนายนรินท์พงศ์ จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย 18 กันยายน 2563 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ